สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันว่า ปัจจัยใดบ้างมีผลต่อความสุขกันนะคะ ความสุขเป็นแนวคิดที่กว้างและซับซ้อน ซึ่งได้รับอิทธิพลจากหลากหลายปัจจัย ทั้งจากภายในและภายนอกตัวบุคคล รวมถึงบริบททางสังคมและสิ่งแวดล้อม แม้จะไม่มีคำจำกัดความที่เป็นสากล และเป็นที่ยอมรับทั้งหมด แต่แหล่งข้อมูลต่างๆ ได้ให้ข้อมูลเชิงลึก เกี่ยวกับสิ่งที่ส่งผลต่อความสุข และความเจริญงอกงาม หรือ flourishing ซึ่งมักถูกมองว่าเป็นความสุขระดับสูงสุดของบุคคล โดยปัจจัยสำคัญที่มีผลต่อความสุข และความเจริญงอกงาม สามารถสรุปได้ ห้า ข้อ ดังนี้ค่ะ หนึ่ง ปัจจัยภายในและจิตใจ คือ การมองโลกในแง่ดี เป็นหนึ่งในแรงผลักดันหลักของชีวิต ที่นำไปสู่ความหวังและความยืดหยุ่น ผู้ที่มีความสุขมักมองโลกในแง่ดี และมีภูมิคุ้มกันทางใจที่แข็งแรง ถัดมาคือ การมีสติ การฝึกสมาธิเพียง ห้าถึงสิบ นาทีต่อวัน สามารถนำไปสู่ความรู้สึกสงบ พึงพอใจ มีสติ และเห็นอกเห็นใจผู้อื่นมากขึ้น การมีสติ หรือ mindfulness คือการตั้งใจจดจ่อกับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น ช่วยลดความเครียด ความวิตกกังวล และภาวะซึมเศร้าได้ค่ะ ต่อมาคือ ภาวะลื่นไหล หรือเรียกว่า flow state หรือเรียกง่ายๆว่า ความเพลิดเพลินก็ได้นะคะ นั่นคือการจดจ่ออยู่กับกิจกรรมใดกิจกรรมหนึ่งอย่างเต็มที่ จนลืมเวลา ความหิว และความต้องการอื่นๆ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่สำคัญและมีความหมายที่สุดของมนุษย์เลยค่ะ ถัดมา ความหมายและเป้าหมายของชีวิต การมีชีวิตที่มีความหมายและเป้าหมาย เป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างความพึงพอใจในชีวิต และเป็นส่วนสำคัญของความเจริญงอกงามเช่นกันค่ะ การมีลักษณะนิสัยที่ดี เช่น ความซื่อสัตย์ ความเห็นใจ ความอดทน ความเสียสละ และความสามารถในการปรับตัว ส่งผลต่อความสัมพันธ์และการพัฒนาชีวิตที่ดี การใช้จุดแข็งเฉพาะตัวในชีวิตประจำวันอย่างต่อเนื่อง ช่วยเพิ่มระดับความสุข และลดภาวะซึมเศร้า หรือเรียกง่ายๆว่า การเป็นคนที่มีคุณธรรมนั่นเองค่ะ การฝึกปรับเปลี่ยนความสนใจจากอารมณ์เชิงลบ เช่น ความเศร้าหรือความวิตกกังวล ให้เปลี่ยนไปสู่การพัฒนาตนเอง ด้วยความคิดสร้างสรรค์ และการหาความรู้ ช่วยส่งเสริมความเจริญงอกงามได้อีกทางเช่นกันค่ะ นอกจากนี้ การสะสมประสบการณ์เชิงบวก โดยเชื่อมโยงกับสิ่งดีๆ ในชีวิต และการวางแผนกิจกรรมที่สนุกสนาน มีคุณค่า ช่วยเติมเต็มชีวิตได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ และการยอมรับความจริงและการปล่อยวาง การยอมรับความจริงที่เกิดขึ้น การรู้จักปล่อยวาง และการให้อภัย เป็นส่วนหนึ่งของการมีสุขภาพจิตที่ดีและมีความสุข ตามหลักพุทธศาสนา การดำเนินชีวิตอย่างมีสติปัญญา และไม่ยึดติดกับโลกธรรมทั้งแปด คือ มีลาภ เสื่อมลาภ มียศ เสื่อมยศ มีสรรเสริญ มีนินทา มีสุข มีทุกข์ สามารถนำไปสู่ความสุขได้ในทุกขณะ มาต่อกันที่ข้อ สอง กันเลยนะคะ นั่นคือ ความสัมพันธ์ทางสังคม ได้แก่ ครอบครัว เพื่อนฝูง และสังคมรอบตัว มีผลโดยตรงต่อความสุข และความพึงพอใจในชีวิต ความรู้สึกได้รับการสนับสนุนทางจิตใจ และเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญของกลุ่ม ถือเป็นสิ่งจำเป็น การแสดงน้ำใจต่อผู้อื่น ด้วยความเต็มใจ เพียงสัปดาห์ละ สามถึงห้า ครั้ง สามารถช่วยลดความเครียดและเพิ่มความเข้มแข็งให้กับสุขภาพจิตได้ ตามหลักพุทธศาสนา การเสียสละแบ่งปันทำให้ชีวิตเย็นลงและไม่เป็นทุกข์ร้อน การสื่อสารและรับฟังผู้อื่น เป็นทักษะสำคัญในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในทุกด้านของชีวิตเช่นกันค่ะ มาต่อกันที่ข้อ สาม นะคะ สุขภาพกายและใจ สุขภาพจิตและสุขภาพทางกาย ถือเป็นพื้นฐานสำคัญของความเจริญงอกงาม ช่วยให้บุคคลสามารถทำกิจกรรมต่างๆ และจัดการกับความเครียดได้ดีขึ้น การเคลื่อนไหวร่างกายและออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ช่วยเพิ่มระดับความสุข ลดความเครียด และเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกาย กิจกรรมง่ายๆ เช่น การเดินหรือเล่นโยคะสั้นๆ ก็มีประโยชน์ค่ะ การดูแลตัวเอง เช่น การดื่มน้ำให้เพียงพอในแต่ละวัน การรับประทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพ ข้อ สี่ ปัจจัยภายนอกและสถานการณ์ชีวิต นั่นคือความมั่นคงทางการเงิน ข้อนี้เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ช่วยให้บุคคลสามารถจัดการกับชีวิตได้ดีขึ้น และเกิดความสบายใจ อย่างไรก็ตาม เงินทองสำคัญต่อคนที่มีปัจจัยพื้นฐานยังไม่พร้อม แต่สำคัญลดลงเมื่อถึงระดับบุคคลชั้นกลาง และงานวิจัยยังชี้ว่าการใช้จ่ายเงินเพื่อซื้อประสบการณ์มักจะนำมาซึ่งความสุขที่ยั่งยืนกว่าการซื้อสิ่งของ สภาพแวดล้อมที่น่าอยู่ สภาพแวดล้อมรอบตัวมีผลต่อกรอบความคิดและความสุข การจัดบ้านและที่ทำงานให้เป็นระเบียบ หรือการใช้เวลาอยู่กับธรรมชาติ ก็สามารถช่วยส่งเสริมความสุขได้เช่นกันค่ะ ถัดมาคือ อายุ โดยทั่วไป ผู้คนมักจะมีความสุขมากขึ้นเมื่ออายุมากขึ้น ยกเว้นในช่วงอายุ สี่สิบถึงห้าสิบ ปี ซึ่งเป็นช่วงวัยที่อาจเกิดวิกฤตการณ์วัยกลางคนค่ะ ศาสนาและความเชื่อทางจิตวิญญาณ ความเชื่อทางศาสนามักสัมพันธ์กับสุขภาพที่ดี ความเป็นสุขทางใจที่ดีขึ้น และช่วยสร้างกลุ่มสังคมที่มีการสนับสนุน ศาสนายังช่วยให้เกิดความหมายและเป้าหมายในชีวิต สภาพแวดล้อมโลกและระบบนิเวศ แนวคิดเรื่องการเจริญงอกงามเชิงนิเวศส่วนรวมนำเสนอว่าการเจริญงอกงามของมนุษย์ อยู่ภายในบริบทของการเจริญงอกงามของสิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่มนุษย์ และระบบนิเวศ การมีสุขภาพของโลกที่มั่นคง ซึ่งหมายถึงความสามารถของระบบโลกในการรักษาสภาพที่เอื้อต่อการเป็นอยู่ของมนุษย์ และระบบนิเวศ เป็นสิ่งสำคัญพื้นฐาน การที่ขีดจำกัดของโลก หรือ planetary boundaries ถูกละเมิดไปแล้ว หก ใน เก้า ข้อ อาจส่งผลต่อความเป็นอยู่ของมนุษย์เลยในระยะยาวได้ค่ะ และในข้อที่ ห้า นะคะ นั่นคือการจัดการเวลาและกิจกรรม การจัดสรรเวลาอย่างชาญฉลาด เพื่อทำกิจกรรมที่ตอบสนองความพึงพอใจ และช่วยให้บรรลุเป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพ การทำกิจวัตรประจำวันเล็กๆ น้อยๆ เช่น การเขียนบันทึกความคิด หรือโจโน ซึ่งใช้เวลาเพียง ห้า นาทีต่อวัน แต่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้อย่างมหัศจรรย์เมื่อทำอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ จากข้อมูลทั้ง ห้า ปัจจัยที่มีผลต่อความสุข มีข้อไหนที่ตรงกับคุณผู้ฟังกันบ้างคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง Noname_Talks ในวันนี้ แล้วพบกันใหม่นะคะ